ปืดลื่นปืดเลย สภาพนางฟ้าคันเนี้ย เอาตอนนี้เรามาอยู่ที่ isuzu NPR 115 แรง เป็นรถคอกเหล็กเลยอะ
รอดยอดนิยมเลยแหละ
ตัวยอดนิยมเลย นี่ คอกเหล็ก
โอ้เหล็กสวยๆเลยกระบะสวยเลย
พื้นก็เหล็กด้วยนะหุ้มด้วยเหล็ก
พื้นเป็นกระบะปูไม้กระบะไม้ปูทับด้วยเหล็กค่ะ
นี่มาดูหัวมันนี่ หัวสวยๆเลย แล้วมีกันนี้ด้วย กันฝุ่นกันอะไรให้ด้วยตรงนี้แถมให้ฟรีเลย
คอนโซลครบค่ะ สวย ไม่มีแตกค่ะ สวยงามมากเลย
มีผ้ากันเปื้อนให้ด้วย ผ้ารองนี่ มาไปดูข้างในฝั่งคนขับ
ไปดูคันนี้เป็นเกียร์สั้นแล้วนะคะ
ดีกว่า
ตัวนี้เป็นเกียร์สั้นนะ อันนี้เป็นเกียร์สั้นแล้ว
สั้นแล้ว
เกียร์สั้นยกหัวได้แล้วรถรุ่นนี้นะคะ
เพลงเปิดได้ไหม
เพลงเปิดไม่ได้ <laughs> คัด
คันนี้ isuzu NPR 115 ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็บรรทุกได้เยอะ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้เอาไปบรรทุกเยอะมาก
เป็นเกียร์สั้นยกหัวได้นี่ตัวยกหัวก็มีก็จะยกหัวให้ดู
ยกหัวได้นั่นแหละคันนี้
พวงมาลัย power ค่ะ
คันนี้ยาวเท่าไหร่ครับ
ยาว4 เมตร 50กว้าง2 เมตร 10 มาตรฐานเลย
กว้าง2 เมตร 10คือไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ยาวมากแต่ก็ใช้งานพอดีบรรทุกได้หมดเลย
โอเคก็คือยาง8 25 ขอบ16ค่ะ6น็อตนะคะ6หน้า6หลังค่ะ คัสซีสวยๆเดิมๆเลยไม่มีผุดามร้าวหม้อแบตเตอรี่พร้อม นี่ คานหน้าก็6ตัวค่ะ
คันนี้เป็นพวงมาลัย power ยกหัวได้ เป็นพื้นปูด้วยเหล็กเลย ไม่ต้องห่วงมีเศษอะไรตกลงไป รับแรงได้เยอะ วิ่งงานสบายเลย คันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถใช้งานเลย ใช้งานไปยาวๆ ขนของได้น้ำหนักเยอะ อึกถึกทนเลยคันนี้
ดูตรงท้ายกันมา ท้ายตรงนี้เปิดได้นี่เปิดได้ปกติเลยไม่มีปัญหา
โอเค
พื้นก็พื้นเหล็ก ตรงนี้ตรงที่วางก็วางได้ปกติเลยมีโซ่ให้ด้วยโซ่เหล็กที่มันเอาไว้
ของกลาง
ของกลาง
ไปวิ่งนี่ได้หมดเลยวิ่งเข้าก็ได้วิ่งมันก็ได้มันจะไม่ลงร่องไง มันจะไม่ลงร่องเวลาเราวิ่งนะคะ
มีโซ่ให้ล็อกด้วยนี่สองฝั่ง
ใช่ล็อกกลางล็อก
มีโซ่แถมมาด้วย
มียางอะไหล่ให้ด้วยค่ะ
ยังอะไร
ยางอะไหล่ให้แล้วป้ายทะเบียน101นะคะภาษียังไม่ขาดตอนครบ
ผมมาดูฝั่งนี้มา
ไปดูข้างขวาด้านคนขับ นะคะ โอ้ดูกระบะสวยๆนะคะลูกค้า
ล้ออะไรนี่ล้ออะไรนี่
ยาง825ขอบ16ค่ะของ115โดยตรงเลยค่ะ นี่ดูกระบะลูกค้าไม่มีผุนะคะกระบะสวยๆเลย ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะนี่6น็อต เป็นเฟือง115โดยตรงเลยค่ะ หน้า6หลัง6ค่ะถ้าคนภาษา รถเขาก็เรียก หน้า6หลัง6บรรทุกได้12ตันสบายๆค่ะ
แท็กซี่ก็เดิมๆไม่เนี่ยดูดี
สวยมากเลยครับซีสวยมากเลย คัสซีสวยมากเลยไม่มีผุดามแล้วใช้งานยิกยาวๆเครื่องแน่นๆ ดูด้านหน้า
ที่ปัดฝนใช้งานได้ไหม
ใช้ได้ครบ
ไม่ต้องกลัวแล้ว
ระบบไฟครบค่ะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อยแอร์โน
แอร์มี ไม่มี
เจ้าของก็ถอดออกแล้วค่ะมันเสียแล้ว ก็คือเติมน้ำมันวิ่งงานเลยค่ะภาษีเต็มๆนะคะ
ภาษีไม่หมดคันนี้
ธันวา67พร้อมโอนย้ายได้ทั่วไทยเลย สนใจติดต่อได้ร้านรุ่งโรจน์ขอนแก่นนะคะ
คันนี้ดาวเท่าไหร่มีดาวไหมดาวเท่าไหร่ถ้าดาวอ่ะ
คันนี้ดาวได้นะคะลูกค้าดาวประมาณแสนถึง130,000นะคะ แล้วแต่เครดิตลูกค้าค่ะถ้าเครดิตดีก็อาจจะต่ำกว่าแสนก็มีค่ะ
แล้วคันนี้ราคาเท่าไหร่
คันนี้ราคา 388,000 ดาว100,000ถึง130,000นะคะแล้วแต่เครดิตลูกค้าค่ะ ถ้าไม่เช็คเครดิตก็ดาวได้ค่ะติดบูโรก็ดาวได้แต่ว่าเราอาจจะดาวแพงขึ้นหน่อยหนึ่งค่ะ ดาวขึ้นอีก 2-3 หมื่นนะถ้าลูกค้าติดเครดิตบูโรออกได้ค่ะสบายสบาย จัดแน่นได้ภาคอีสานนะคะลูกค้า <laughs> โอเคสนใจติดต่อร้านรุ่งโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องกับการขับขี่ค่ะ อ่ะเดินยกหัวแล้วล่ะ ยกหัวดูเครื่อง เอ๊บ ได้สบายสบาย มาเรามาลองสตาร์ทรถดู เครื่องนะคะหม้อน้ำหมุนเวียนดีเครื่องแห้งนะคะลูกค้าเครื่องแห้งดีเลย เครื่องแห้งเกียร์แห้งค่ะ
สวยเลย
เครื่องแน่นๆเลย
นั่นเลยคันนี้ ไม่มีหยดน้ำด้วย
ไม่มีไอลูกก็ไปดึงจุกลูก คันนี้เป็นพวงมาลัย power แล้วนะคะลูกค้า อ่ะดึงตรงนั้นขึ้นลูก เครื่องดีไม่มีไอค่ะลูกค้า
รถคันนี้ ยกหัวได้ด้วยนี่ เอกสารครบพร้อมโอนเลยคันนี้ ดาวหลักแสน
นะคะเครื่องดีมากเลยน้ำมันเครื่องไม่กระเด็นค่ะหม้อน้ำหมุนเวียนดีวิ่งทางไกลสบายๆเลยค่ะลูกค้าใช้งานยาวๆเลย ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเครื่องแห้งแรงมากเลย115นี่เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะลูกค้า ลูกค้าซื้อไปขนอ้อยขนมันวิ่งเกษตรได้หมดนะคะลูกค้า เครื่องแห้งๆค่ะลูกค้าแห้งมากไม่มีเยอะ เครื่องแห้งค่ะลูกค้า ความแห้งของเครื่องนะคะลูกค้า เกียร์ดีเข้าง่ายกว่ารถกระบะเลยค่ะ พวงมาลัยเบาหวิวเลยค่ะมี power แล้ว ซื้อไปใช้งานยาวๆเลยลูกค้า
กดเลย มาลองสภาพรถนี่ ขับไปแล่งก่อนให้รถมันได้ทำงานบ้างได้ลุยงานบ้าง ขับไปทดลองเครื่องบ้าง ไปแล้ว NPR 115แรง รถคอกเหล็ก ไปเล่นเครื่องก่อนตอนนี้ รถจอดทิ้งไม่นานไม่ได้ต้องมีการขับบ้าง ควันแทบไม่มีคันเนี้ยควันไม่ค่อยดำ ไฟเลี้ยวไฟเลยใช้งานได้ปกติเลย นี่แล่นเครื่องกลับมาแล้ว สียังสวยวิ่ง ลื่นปืดลื่นปืดเลย สภาพนางฟ้าคันเนี้ย คันนี้สภาพนางฟ้าเลย เห็นสภาพอย่างนี้ เห็นรถไม่ใหญ่มากแต่ด้านหน้านั่งได้3คน ขนของได้เยอะเลย ถอยรถเข้าแล้วตอนนี้ เครื่องอย่างดีเสียงอย่างดีควันก็แทบไม่มีเลยอะควันดำก็น้อยน้อยถ้ามีควันออกมานะ อยู่ที่สบายสภาพก็อย่างสวย ราคาก็ไม่แพงคันนี้ ถ้าเทียบกับคุณภาพราคาไม่แพงเลย สภาพเป็นไงครับสภาพเยี่ยมเลย แล่นบันนิดอัพปะสวยแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ